สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ เช็คลายเสาแล้วก็เช็ค แนวดิ่งครับผม ของการตั้งแบบเสานะครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่กำลังสร้างบ้านนะครับผม แล้วก็จะทำการ หรือว่าจะทำการตรวจสอบ อการทำงานของช่างนะครับ ครับผม เริ่มแรกแล้วก็มาดูที่ ตัวแนวฉากนะครับ ที่ช่างได้ทำการตีเส้นไว้นะครับผม ครับผม ครับนี่ก็คือเส้นแนวฉากของบ้านเราครับ ครับ เส้นตรงนี้ก็คือจาก แนวตัวบ้านจากซ้ายสุดไปขวาสุดนะครับผมแล้วก็ ด้านหน้าไปด้านหลังครับผม ตรงนี้ครับ ตัวนี้ใช้เป็นเส้นอ้างอิงครับผมสำหรับที่เราจะทำการ แบ่งลายเสาของแต่ละห้องนะครับ ตัวนี้คร่าวๆคือวางฉากครับ ตัวนี้ก็คือประมาณนี้นะครับ ครับหลังจากเช็ค ครับผม แล้วทีนี้วิธีการเช็ค ความกว้างอของห้องคร่าวๆนะครับผม ถ้าสมมติช่างเขาตีเส้นหมายถึงเส้นในตัวนี้ครับ ตีจาก ริมด้านในของเสานะครับ ด้านในของเสาฝั่งนี้นะครับผม แล้วก็ ตีไปจน แล้วก็ตีอีกฝั่งหนึ่งก็คือตี ริมในด้านเสาตัวนั้นตัวนั้นนะครับผม สมมุติว่าห้องเรามีความกว้างที่ ห้าเมตรนะครับ แล้วก็เสาของเราสมมติว่าเสาหน้าสามสิบนะครับผม ถ้าเราวัด ใช้ตลับเมตรวัด จาก ริมในอีกด้านหนึ่งถึงริมในอีกด้านหนึ่งได้ประมาณสี่เมตรเจ็ดสิบ เราก็บวกไป อีกสามสิบครับผม มันก็จะได้เท่ากับ ห้าเมตรนะครับผม ห้าเมตรก็คือตรงจุดศูนย์กลางของเสานะครับผมนี่คือวิธีเช็คนะครับผมของแต่ละห้องนะครับ ครับ แล้วทีนี้วิธีการดูคร่าวๆนะครับผม ว่า แนวเสาเอ้ย เสาที่ช่างได้เข้าแบบแล้วก็ตั้งตั้งดิ่งตั้ง แนวดิ่งไว้นะครับผมก่อนเราจะเทปูนนะครับ ว่ามันว่ามันตรงหรือว่ามันเอียงหรือเปล่าครับผม วิธีดูคร่าวตอนแรกก็คือดูดูด้วยตาเปล่าครับผมคร่าวๆครับ ครับ ก็ยืนมองจากเสาต้นแรกครับผมแล้วก็ยืนเยื้องๆนะครับผม ต้นที่สองมันจะมีแนวครับแนวมันจะไปด้วยกันครับจะตรงกันนะครับ ประมาณครับที่เป็นช่องนะครับ ช่องประมาณนี้ครับ ครับผม แล้วก็เดินดูให้รอบๆนะครับผมนี่คือวิธีดูคร่าวๆนะครับผม ทีนี้วิธีที่เราจะเช็คว่า เสามันได้แนวดิ่งหรือเปล่านะครับผม มันจะมีอยู่สามวิธีครับผม ที่ผมใช้เป็นประจำนะครับผม อ่าก่อนอื่นก็ขอ ออกตัวก่อนครับคือผมไม่ใช่ช่างรับเหมาโดยตรงนะครับผม จะเป็นเจ้าของบ้านเองครับผมแล้วก็ทำบ้านเองโดยจ้างช่างมาเป็นรายวันครับ เพราะว่าที่ผมทำอยู่ ตรงที่ผมทำโรงงานเฟอร์นิเจอร์ก็ตรงนั้นก็จ้างช่างเป็น รายวันมาทำเหมือนกันครับ บางทีอาจจะไม่ได้ลงลึกเรื่องหลักวิชาการอะไรมากนะครับผมก็คือเป็นวิธีตรวจสอบคร่าวๆแล้วก็เช็คคร่าวๆนะครับผม วิธีแรกครับผม วิธีแรกครับผมก็คือใช้ตัวระดับไอ้ โทษทีครับผมตัวนี้ใช้เป็นเลเซอร์นะครับ ครับ จะมองเห็นเส้นเขียวๆไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเพราะว่ามันแดดมันจะแรงหน่อยนะครับ ผมเส้นเขียวๆตรงนี้ครับผม ครับ เราก็ตั้งไอ้ตัวเลเซอร์นะครับผม ปรับให้มันอยู่แนว แนวริมเสาตรงนี้ก็ได้นะครับ ที่เป็นริมริมของแบบนี้ครับ แล้วก็ดูข้างล่างกับข้างบนนะครับผม ริมข้างล่างนี่ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าครับผมให้มันตรง ตรงแสง ของเลเซอร์ระดับครับให้มันอยู่ตรงริม ริมด้านนอกแล้วก็ มองขึ้นไปข้างบนนะครับผมให้มันได้แนวมันเดียวกันครับ ตัวนี้ก็คือได้แนวดิ่งแล้วนะครับ สำหรับ ใครที่ไม่มีไอตัวเลเซอร์ตัวนี้ครับผมเราก็ใช้ ลูกดิ่งก็ได้นะครับ ก็คือใช้ลูกดิ่ง ตอกตะปู จากตรงปลายเสานะครับ แล้วก็ เราอาจจะวัดเข้ามาสัก จากแนวที่เราผูกดิ่งนะครับประมาณสักสิบเซนก็ได้ครับ แล้วก็ดิ่งลงมา แล้วก็วัดข้างบน วัดข้างบนกับข้างล่างนะครับ บนปลายเสากับล่างเสาก็ต้องให้ได้สิบเซนเหมือนกันครับผม ต้องทำไปทั้งสองด้านนะครับ หรือว่า เพื่อนๆที่อยากเช็คคร่าวๆถ้ามีระดับน้ำนะครับ ก็ให้ใช้ระดับน้ำ ครับผมระดับน้ำตัวนี้นะครับ เอามาทาบตรง ข้างเสานะครับผมระดับน้ำเป็นแม่เหล็กจะง่ายหน่อยนะครับถ้าเป็นแบบเหล็กนะครับ อันนี้คือวิธีวิธีเช็คคร่าวๆนะครับ ครับผม นะครับ ก็คือใช้ระดับน้ำนะครับ ตัวนี้ พ่อบ้านบางบ้านอาจจะมีประจำหรือมีไว้ติดบ้านก็ได้นะครับผม เราก็ใช้ระดับน้ำตัวนี้ทาบตรงหน้าเสาครับ ครับผม ถ้าไอ้ตรงลูกน้ำตัวนี้นะครับผมมันอยู่ตรงกลางนะครับ คืออยู่ตรงกลางนี่ครับผม ก็คือแนวดิ่งเสาก็คือ ก็คือแนวเสาเราก็คือตรงแล้วครับก็คือไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ครับผมเราก็ทาบดูทั้งสองด้านนะครับ ครับผม อันนี้อีกด้านหนึ่งครับ ครับ ก็คือได้ทั้งสองฝั่งนะครับผม